สิ่งที่เจนรู้สึกว่าไม่ควรที่จะเกิดขึ้นคือเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ
อืม
คือเราจะรู้สึกว่าเออเขาเขาเป็นเด็กอะ
อืม
แล้วเขาเพิ่งเกิดมา เจนว่าอันเนี้ยมันใจร้ายเกินไปอะค่ะ
เขาเข้ามาไกล่เกลี่ยบ้างไหมคะ
มีแบบติเออติดต่อมาขอแบบขอโทษขออะไร
มีบ้างค่ะ
แล้วเรายอม
คุยกันในศาลค่ะ
แต่ก็ ก็คือเอาเรื่องแบบให้ถึงที่สุดเลย
ใช่ เพราะว่าถ้าตัวเจนนี่เองเจนนี่อย่างที่บอกอะค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเราปล่อยผ่านได้ แต่เรื่องลูกคือเจนนี่ไม่ยอม
ครั้งแรกเราตื่นเต้นมั้ย
ตื่นเต้น
เออ อ่ะ กลับมาในรอบ
สี่
สี่ปี
สี่ปียังไงคะความรู้สึกไงบ้าง
เหมือนเข้าวงการใหม่เลยไหมคะ
เหมือนนี่แค่มาเจอพี่ๆนักข่าวเจนก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ เราไม่มีบรรยากาศอย่างนี้มาแบบนานมาก
เออ
ก็รู้สึกดีใจกับพี่ๆด้วยอะนะคะที่
ค่ะ <laughs> ที่มีงานทำ
ที่ ที่ ใช่ที่เราแบบได้เจอกันสักทีค่ะ
ต้องรื้อฟื้นยังไงไหมคะพี่เจนคะ
เออ
ก็ก็มีบ้างค่ะทำการบ้านหลายรอบอยู่ แล้วก็อ่านบท
อืม
แล้วก็เขียนจดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังทำเหมือนเดิม
อืม ๆ อืม ๆ มันมันถือแบบต้องแบบเคาะสนิมใหม่
นี่เห็น
ต้องแบบ โอ้โฮ มันนั่งรื้อใหม่วิชา
เจนก็บอกบอกพี่นายผู้กำกับนะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาเวิร์กช็อปอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเรียกได้เลยมาประมาณเวิร์กช็อปประมาณ สองสาม รอบอะค่ะที่ผ่านมา
ค่ะ อา
เห็น
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจกลับมารับเล่นละครอีกครั้งหนึ่ง
เออ
คิดถึง คิดถึงการถ่ายละครคิดถึงกองถ่ายคิดถึงบรรยากาศแบบเนี้ยค่ะ
อา
คือพอเจนแบบเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ก็มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งบรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอเรามาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบเออก็ชีวิตเจนแบบมาจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อื ม ๆ
อยากจะกลับมารับละครแล้วก็เจอทุกๆคนน่ะค่ะ
อา
อย่าง
อา
ตอนนี้ต้อง
ตอนที่เลี้ยงลูกเราตั้งเป้าไหมว่าจะกลับมาตอนลูกอายุเท่าไหร่หรือว่ายังไง
ไหน
ไม่เคยคิดเลย
เออ
คือจริงๆมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับเรา แล้วก็ลงตัวทุกอย่าง โนล่าก็โตแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ดูสามารถที่จะแบบดูแลตัวเองได้บ้างมากกว่าตอนที่แบบยังไม่มียังไม่มีพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเจนนี่ไม่ได้มีพี่เลี้ยงเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเจนนี่มาทำงานก็คือคุณพ่อดูแลค่ะ
อืม อืม ๆ แบบ แบบนี้ทุกอย่าง ก็คือตอนนี้ต้องให้ทางคุณพ่อ
ใช่
ดูแลเลย
ดูแล
อืม
จริงๆเขาเข้าใจไหมเราได้เล่าให้เขาฟังว่าเราแม่จะมาทำงานแม่มาถ่ายละคร
ลูกใช่ไหมคะ ไม่เข้าใจค่ะ
เออ <laughs>
<laughs> แค่แม่ แค่แม่ลุกไปก็คือร้องแล้ว
ติดแม่ไหม?
เออทีนี้
อืม
ติดมาก
จะต้องแบ่งเวลายังไงว่าแบบเอออยู่ได้แค่กองแค่เวลานี้ต้องกลับไปนอน
ไม่อะค่ะ ก็คือทำงานปกติ
อืม
อืมๆ
เจนนี่ว่าวันหนึ่งเขาก็เขาก็จะเข้าใจ
อืม
อืม
เขาก็จะเห็นแม่ในทีวีแล้วก็เอ้ยแม่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือให้คุณพ่อแบบเป็นพ่อบ้านเต็มที่
อา
ใช่
เลย
สลับกันน่ะค่ะ วันไหนที่มิกทำงานเขาก็จะอยู่กับเจน
อืม
อืม เคย เคย เคยมีเปิดละครเก่า ๆ ให้น้องดูบ้างไหมคะเลี้ยงลูก
ไม่เคยน้องไม่รู้เรื่อง
เออ <laughs>
อุ๊ยเดี๋ยวนะอย่าให้ดูเลย <laughs> เดี๋ยวน้องงงหือ
เออ
เออ เป็นคุณแม่หลายคน
ใช่
อ่าชีวิตคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะพี่เจน
อันไหนคะ
ชีวิตคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก สนุกแล้วก็มีครบทุกรสเลยค่ะ ตั้งแต่ปีแรกก็คือ สาม เดือนแรกที่เจนคลอดน้องอะ ก็คือไม่ได้นอนเลย
อา
ไม่ได้นอนเลยจริง ๆ นะ มันเหมือนกับเราต้องอยู่กับเขาด้วยอะค่ะ แล้วเขาต้องทานนม
อืม
แล้วเจนนี่แบบช่วงแรกที่แบบนมยังไม่มาก็จะแบบเครียด
อืม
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 เพราะว่าแบบ เออ เราจะมีแบบนมให้ลูกทานไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอแบบทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว คือจริง ๆ เหมือนกับพอโนล่าจะแบบโตไปเรื่อย ๆ เรา มันก็จะแบบเป็นช่วงเวลาที่แฮปปี แล้วก็แบบ อุ๊ย อันนี้ทำยังไง เป็นประสบการณ์ใหม่อะค่ะ
ชีวิต
อืม
คิดไหมว่าเราจะ
เปลี่ยนไปเลย
ขนาดนี้ได้ ดูแลลูกได้มาขนาด
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นแม่ได้ <chuckles> จริง
แล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดมะเป็นอย่างที่เรา
เออ
ๆไม่เป็น
คิดมะ
เออ
คือที่ผ่านมาคือเรา เรามีหลานอย่าง Brooklyn Bina อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะแบบ เออ รักหลาน เล่นกับหลาน ดูแลหลาน แต่พอมีลูกเป็นของตัวเองแล้ว มัน มันเป็นอีกฟีลหนึ่งเลยอะค่ะ
อืมๆ
ดูเขาก็ฉายแววตามรอยคุณแม่เหมือนกันนะคะ แบบเป็นแบบเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยรีวิวนะ
เขาชอบเต้นลิซ่า
รีวิวของ
<chuckles>
<chuckles>
เออ ดูดูแววมาใช่ไหมคะ
อืม ก็เด็กอะค่ะเจนนี่ว่าเหมือนกับเขาก็จะตามวัย
อืม
ได้ยินเพลงเขาก็อยากเต้น อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
อืมเห็นแบบ
แล้วเขาก็รักออกการออกกำลังกายเหมือนพ่อแม่ด้วยนะ
เออใช่คุณ
ชอบมาก เพราะคุณพ่อคุณแม่คือออกกำลังกายทุกวัน
อืม
เขาก็จะทำตาม
อืม อืม
อย่างมีคนสงสัยว่าเรากลับมาจากว่าเราเคยท้องหรือเปล่า เพราะดูหุ่นเราแบบ
<laughs> ผอมกว่าเดิม
<chuckles> ก็ หนึ่ง คือเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเองนะคะ มันก็จะผอมเร็ว
อืม
นี่คือเคล็ดลับเลย
อืม
พอแบบมันเหนื่อย แล้วเราก็ไม่ได้ทานเยอะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลงมาโดยปริยาย ลงมามากกว่าปกติด้วย
ตอนนี้น้องโนล่ากี่ขวบแล้ว
อืมๆ
สอง ค่ะ
มีแผนคนต่อไปไหมคะ
เออ ยัง
หรือจะคนเดียว
<chuckles> คนเดียวก่อน <chuckles>
แต่แต่ไม่ถึงขั้นปิดอู่ใช่ไหมแบบเฮ้ยไม่เอาแล้ว
ไม่ถึง
ยังไม่ได้มีความคิดอะค่ะว่าจะ สอง
เอออย่างพี่มิกกี้ว่าไงบ้างคะ
อืม
เขาตื๊อ ๆ ไหม? อยาก
ไม่มีตื๊อ <laughs> เพราะเขาเห็นเจนเหนื่อยมาก
เออ
เออ
อะอย่างอย่างตอนเรากลับมารับเล่นละครเนี่ยเขาว่ายังไงไหมแบบเขาอยากให้มาหรือไม่มายังไง
อืม เจน เขาตามใจเจนค่ะ
อืม
คือแบบเจนอยากจะทำงาน หรือเจนไม่อยาก หรืออะไรยังไง คือเขาก็ตามใจเจน
อืม อืม อ่ะ พี่เจนนี่ถามถึงเรื่องที่ไปเหมือนแบบแจ้งความอะไรเงี้ย
ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่
ค่ะ
กี่รายคะพี่เจน
เยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
เกินสิบ
น่าจะประมาณแถว ๆ นั้น
อืม จริงๆหลักๆมันมีข้อความแบบที่รุนแรงแบบอุ๊ยจนเรารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่เรารับไม่ได้
อืม จริง ๆ อะ คือที่ผ่านมา คือจริง ๆ เจนก็จะมีอะไร เรื่องอะไรอย่างงี้มาตลอดนะคะ มันมันก็เป็นปกติที่แบบว่าอยู่ในวงการแล้วเราก็จะเจออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่เจนรู้สึกว่าไม่ควรที่จะเกิดขึ้น คือเกี่ยวกับเด็กอะค่ะ
อืม
คือเราจะรู้สึกว่า เออ เขา เขาเป็นเด็กอะ
อืม
แล้วเขาเพิ่งเกิดมา เจนว่าอันเนี้ยมันใจร้ายเกินไปอะค่ะแล้วมันก็เป็นอะไรที่เจนเป็นแม่คน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราแบบทำหน้าที่แม่ ก็คือการที่เราปกป้องลูกอะค่ะ
อืม
อืม
อย่างเบื้องต้นคือที่แจ้งความไปเป็นคดีอะไรคะ หมิ่นประมาท
เอ่อ ตอนนี้มีหลาย มีหลาย มีหลายมีหลายคดีแต่ละคนมีหลายคดี
ประเด็นมีหลายคดี
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
จนก็ยังไม่อยากให้รายละเอียดอะไรมากเพราะเดี๋ยวมันจะแบบ
อา
เสียรูปคดี
ใช่
อืม
มีใครเข้ามาไกล่เกลี่ยบ้างไหมคะ
มีมีมีแบบติเออติดต่อมาขอแบบขอโทษขอเจรจาแล้วเรายอมไหม
มีบ้างค่ะ คุยกันในศาลค่ะ
เออ
อ๋อ
แต่ก็ ก็คือเอาเรื่องแบบให้ถึงที่สุดเนาะ
ถึงที่
ใช่ เพราะว่าถ้าตัวเจนนี่เอง เจนนี่อย่างที่บอกอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราปล่อยผ่านได้
อืม
แต่เรื่องลูกคือเจนนี่ไม่ยอม
อืม
อืมเพราะว่าพ่อสามีก็ไม่ยอมเหมือนกัน
มี
โอ้โฮ คุณปู่คุณย่านี่คือที่สุดค่ะ
อืม
อืม
มีการเรียกค่าเสียหายอะไรด้วยไหม
เจนนี่ว่าให้เป็นไปตามในรูปแบบคดีดีกว่าค่ะ ทำผิดยังไงก็คือได้รับโทษแบบนั้นดีกว่า
อืม อืม
พอเราได้เข้าไปแจ้งความแล้ว ยังมีคนอื่นทำแบบนี้อีกไหม?
ไม่มีเลย
<laughs> เงียบเงียบ
ไม่มีเลยหายเงียบเลย
เออ
อ๋อ รวมทั้งแบบกับเราด้วยกับ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆมันก็มีแค่ไม่กี่คน
บอกได้ไหมครับมูลค่า มูลค่าสูงสุดที่เราจะเรียกเก็บเขาเท่าไหร่ประมาณนี้
อันนี้มันอยู่ที่มูลค่าทางใจมากกว่า
อา
เออ
ๆ
มันแบบมันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้มันไม่ใช่อ่ะ เจนเป็นแม่อะเจนรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เจนทำคือหน้าที่แม่คนหนึ่งทำเพื่อลูกอ่ะ
อืม อืม
เราไม่อยากให้ใครมารังแกลูกอ่ะ
อืม ๆ หลังจากนี้เรามีโอกาสได้ ได้เจอกันแบบอาจจะเจอกันที่ศาล หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ กับ กับทางคู่กร
ก็ต้องดูต้องดูอะค่ะว่าว่าว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก็น่าจะจบภายในเร็วๆนี้
อืม
โอเค
อ่ะรับเรื่องนี้แล้วจะมีเรื่องอื่นต่อเลยมั้ย
พี่ตี
ยังไม่เปิดกล้องเลย
จริงๆเจนเจนเจนกดดันไหมกับการกลับมาแล้วจะต้องมานั่งอ่ะเป็นนางเป็นพระดัน
ยังไม่เปิดเลย
เป็นนางเอก
เป็นยังดัน
เป็นเจดันเจดัน
เจนยินดีค่ะเพราะว่าจริงๆ
เออ
คือเจนก็แบบอยู่ในวงการมาระยะหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตามเวลาค่ะ
เขินไหมน้องชมว่าพี่หน้าเด็กมาก
เฮ้ยขอบคุณ
เออ
ก็ขอบคุณค่ะ
เออ
แต่ก็รู้สึกเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีความกังวลเล่นกับน้องมาเห็นน้องเขาเล่นมาแล้วเป็นไงบ้าง
กังวล
เออ
เพราะน้องแฟนคลับเยอะ
เออ
อืม
<laughs> เยอะจริง
เออแต่ว่า
หวั่นใจในเรื่อง love scene ไหม
ๆ เป็นแม่เราต้องหวั่นใจไหม
<laughs>
อ่ะแล้วสามีเราหวั่นใจไหมว่าถ้าเออ
เออ
อะไรนะคะ
เรากลับมาเล่นละครมันต้องมี love ทรง
เออ
love scene อย่างเงี้ย
สาสามียอมไหม
ไม่คือเราก็รู้ไงว่า
งานแค่ไหน
ประมาณไหน
เออ
แล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าเออเจนมีครอบครัวแล้วมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือละครนะคะ
เออ
มีเยอะไหมคะ
เออ
love scene มีเยอะ
ไม่ช่องไม่เยอะหรอก
เออ
เออ <laughs>
อืม
แต่พี่ไก่ไง
พูดไว้ก่อน พูดไว้ก่อน
ช่องสาม
แต่พี่ไก่เขาชอบไม่สมจริงนะ
เออ
อะไรนะ
เออ
พี่ไก่ชอบไม่สมจริง
พี่ไก่ชอบให้เล่นสมจริง
ยังไงช่องก็มี limit
เออ <laughs> ใหญ่กว่า
จะโอเคไหม
เออโอเคครับ
<chuckles> เออ อะโอเคขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เจนค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert นิดนึงนะคะ